สวัสดีค่ะ มาทำลาบกุ้งกันค่ะ เรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ เริ่มจากซอยหอมแดงค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะคะ หัวใหญ่แล้วก็มีสีม่วงค่ะ ผักชีใบยาวค่ะ ซอยเล็กๆๆๆเลยนะคะ ผักชีค่ะ ต้นหอมค่ะ มะนาว ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ และนำกุ้งลงไปลวกค่ะ เมื่อกุ้งสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ บีบน้ำมะนาวค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานยังไงปรุงได้เลยค่ะ พอปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กุ้งที่เราลวกไว้ค่ะ ใส่ผักที่เราหั่นไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบกุ้งค่ะ